คืนนี้ข่าวด่วนจากแนวชายแดนกลับมาร้อนแรงอีกครั้ง ข้อมูลหลายสายรายงานตรงกันว่า เหตุการณ์ในวันที่ 13 ธันวาคม ทวีความตึงเครียดขึ้นอย่างรวดเร็ว ทั้งจากการปะทะเป็นช่วงๆ และการขยับกำลังในหลายจุดสำคัญทำให้บรรยากาศตลอดแนวเงียบแบบอึดอัด เหมือนทุกฝ่ายกำลังกลั้นหายใจ รอฟังก้าวต่อไปของอีกฝั่ง ประเด็นที่ถูกพูดถึงมากที่สุดในรอบนี้ คือการอ้างว่าฝ่ายไทยสามารถยึดปราสาทคนาได้ครบ 100%พร้อมระบุว่าเข้าไปควบคุมพื้นที่เป็นสัดส่วนชัดเจน จนภาพรวมถูกเล่าว่าเหมือนเป็นหมุดหมายที่ทำให้แนวรบขยับไปอีกระดับ ไม่ใช่แค่การปะทะย่อยๆ แต่เป็นการช่วงชิงจุดยุทธศาสตร์ที่มีความหมายต่อเส้นทางและการคุมพื้นที่โดยรอบ แต่ทันทีที่คำว่ายึดได้ครบถูกปล่อยออกมา ก็เกิดคำถามตามมาแบบติดๆกันว่า จริง ๆ แล้วมันหมายถึงอะไร คุมได้เฉพาะบริเวณตัวจุด หรือคุมแนวทางขึ้นลงทั้งหมดด้วย และสำคัญที่สุดคือจะกระทบจุดอื่นอย่างเนินต่างๆ และพื้นที่ใกล้เคียงยังไง เพราะในเวลาเดียวกันก็มีรายงานว่าบางพื้นที่ยังมีแรงกดดันต่อเนื่อง คล้ายกับว่าภาพใหญ่กำลังถูกดึงให้ร้อนขึ้นพร้อมกันหลายทิศ บรรยากาศที่ผู้คนรับรู้ตอนนี้จึงไม่ใช่แค่ได้หรือเสียในจุดเดียว แต่เป็นความรู้สึกว่าทั้งแนวชายแดนเหมือนมีการขยับหมากครั้งใหญ่ ข่าวแต่ละชิ้นที่หลุดออกมาจึงถูกจับตาแบบนาทีต่อนาที เพราะทุกคำพูดอาจสะท้อนว่าใครกำลังได้เปรียบ ใครกำลังถูกบีบ และใครกำลังเตรียมยกระดับมาตรการให้หนักกว่าเดิม และนี่คือสิ่งที่ทำให้หลายคนหยุดฟังทันที เมื่อมีการเล่าว่าปราสาทคนาไม่ใช่แค่จุดหนึ่งบนแผนที่ แต่เป็นพื้นที่ที่เชื่อมโยงกับการเคลื่อนกำลัง การเฝ้าระวัง และการกดดันทางยุทธศาสตร์ ถ้าจุดนี้ถูกคุมได้จริง ผลสะเทือนอาจไม่ได้หยุดอยู่แค่บริเวณนั้น แต่อาจลามไปถึงแนวอื่น ๆ ที่กำลังตึงอยู่แล้ว ต่อจากนี้เราจะไล่เรียงให้ชัดว่าปราสาทคนาถูกเล่ายังไง มีรายละเอียดอะไรที่ทำให้ถูกยกเป็นประเด็นใหญ่ และทำไมหลายคนถึงมองว่ามันอาจเป็นตัวจุดประกายให้ความร้อนแรงขยายวงกว้างกว่าเดิมในช่วงเวลานี้ ถ้าเราจะเข้าใจว่าทำไมปราสาทคนาถึงถูกยกให้เป็นข่าวใหญ่ในรอบนี้ เราต้องมองมันให้พ้นจากคำว่ายึดได้หรือคุมได้แบบสั้นๆ เพราะในการเล่าของฝั่งที่รายงานข่าว จุดนี้ไม่ได้ถูกอธิบายเป็นแค่สถานที่หนึ่ง แต่ถูกวางให้เป็นเหมือนกุญแจของพื้นที่โดยรอบ ทั้งในแง่เส้นทาง การเฝ้าระวัง และการกดดันทางยุทธศาสตร์ ตามรายละเอียดที่ถูกเล่า จุดนี้มีลักษณะเป็นพื้นที่สูง ไล่ระดับขึ้นไปเป็นช่วงๆ และมีทางขึ้นที่ต้องใช้แรงมาก มีการพูดถึงขั้นบันไดไม้จำนวนมาก เหมือนเป็นทางขึ้นยาวที่บังคับให้คนที่เคลื่อนที่ต้องเดินเป็นแนว ไม่สามารถกระจายตัวได้กว้างนัก นั่นทำให้ใครก็ตามที่คุมทางขึ้นกับจุดบนสุดได้ ย่อมได้เปรียบทั้งการสังเกตการณ์และการคุมพื้นที่ด้านล่างในมุมกว้าง สิ่งที่ทำให้ข่าวนี้ถูกเล่าแบบเข้ม คือการย้ำว่าไม่ได้คุมแค่ตัวจุด แต่เป็นการคุมพื้นที่เป็นสัดส่วน มีการระบุเป็นโซนโซนว่าควบคุมได้ครบถ้วนทั้งหมดจนเป็น 100%ในสำคัญตรงนี้คือการประกาศความชัดเจนต่อสาธารณะ ว่าไม่ใช่แค่การปะทะแล้วถอย แต่เป็นการเข้าไปอยู่และยืนยันสถานะการคุมพื้นที่ แต่เรื่องยังไม่จบแค่นั้น เพราะในเรื่องเล่ามีย้อนถึงช่วงก่อนหน้าที่ทำให้จุดนี้กลายเป็นประเด็น โดยถูกอธิบายว่าเคยมีจังหวะที่การเฝ้าระวัง หรือการตรวจตราบางช่วงเบาลง แล้วอีกฝ่ายฉวยโอกาสขยับเข้ามาตั้งแนว ตั้งฐานหรือวางอุปสรรคบางอย่างในพื้นที่ทำให้การกลับเข้าไปควบคุมไม่ใช่เรื่องง่าย ต้องอาศัยการเคลื่อนที่แบบระมัดระวังมากขึ้น และนั่นเป็นเหตุผลที่ทำให้ข่าวรอบนี้ถูกปั้นให้เป็นการกลับมาคุมให้เด็ดขาด ในทางอารมณ์ของผู้ฟัง สิ่งที่ข่าวพยายามทำคือชี้ว่านี่ไม่ใช่ชัยชนะเล็กๆ แต่เป็นเหมือนการลบจุดคาใจที่ค้างมาจากก่อนหน้า แล้วใช้คำว่าจบแบบเบ็ดเสร็จ เพื่อย้ำภาพว่าพื้นที่นี้ถูกจัดการจนไม่เหลือช่องว่างให้โต้แย้งง่าย ๆ อย่างไรก็ตาม รายงานก็ไม่ได้พูดเหมือนทุกอย่างสงบ เพราะทันทีที่ย้ำเรื่องปราสาทคนา ก็มีการโยงไปยังจุดอื่นที่ยังตึงอยู่ ไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ช่องทางผ่าน เนินสูงหลายจุด และพื้นที่ใกล้เคียงที่ยังมีแรงปะทะหรือแรงกดดันเป็นระยะ เหมือนกับว่าปราสาทคนาเป็นหนึ่งหมุดที่ถูกปักลง แต่แนวรบทั้งเส้นยังไม่หยุดเคลื่อนไหว และนี่แหละคือประเด็นสำคัญของตอนนี้ ถ้าจุดนี้ถูกคุมได้จริง สิ่งที่น่าจับตาคือผลกระทบเป็นลูกโซ่ เพราะเมื่อหนึ่งจุดยุทธศาสตร์ถูกยืนยันสถานะ อีกหลายจุดอาจถูกบีบให้ต้องขยับตาม ไม่ว่าจะเป็นการปรับแนว การเสริมกำลัง หรือการตอบโต้ในพื้นที่อื่น ต่อไปเราจะพาคุณออกจากจุดปราสาท แล้วมองไปทางอีกด้านของแผนที่ที่ถูกเล่าว่าร้อนแรงไม่แพ้กัน โดยเฉพาะแนวฝั่งตะวันออกที่มีการพูดถึงการปะทะหนัก เส้นทางถูกตัด และรายละเอียดที่ทำให้คนฟังรู้สึกว่าเกมกำลังยกระดับขึ้นอย่างจริงจัง จากภาพที่ถูกเล่าถึงปราสาทคนา เราขยับสายตาออกมาอีกด้านของแผนที่ แล้วจะเห็นว่าแรงกดดันไม่ได้กระจุกอยู่จุดเดียว เพราะแนวฝั่งตะวันออกถูกพูดถึงหนักมาก โดยเฉพาะพื้นที่จังหวัดตราด และแนวใกล้ชายแดนที่ถูกเล่าว่าเดือดต่อเนื่อง ราวกับเป็นอีกเส้นหนึ่งที่ถูกเปิดให้ร้อนพร้อมกัน จุดที่ถูกหยิบขึ้นมาเล่าในรอบนี้ คือบริเวณที่คนในข่าวเรียกกันติดปากว่าบ้านสามหลัง และพื้นที่ใกล้เคียงที่มีสิ่งปลูกสร้างขนาดใหญ่ ซึ่งถูกกล่าวถึงเป็นคาซิโอ ภาพรวมที่ถูกสื่อสารคือ พื้นที่แถบนี้มีการแลกเปลี่ยนการยิงเป็นช่วงๆ บางจังหวะเงียบเหมือนหยุดหายใจ แล้วก็ประทุขึ้นมาอีกครั้งแบบฉับพลันทำให้คนที่อยู่รอบๆ ต้องอยู่กับความไม่แน่นอนตลอดเวลา สิ่งที่ทำให้ช่วงนี้ถูกจับตาคือ มีการเล่าว่าการปฏิบัติการในแนวนี้ไม่ได้เป็นแค่ภาคผืนดิน แต่มีการพูดถึงอากาศยานขับไล่ F-16 เข้ามาเกี่ยวข้องในรูปแบบการโจมตีเป้าหมาย ที่ถูกอ้างว่าเป็นจุดสนับสนุน หรือจุดรวมกำลังของอีกฝ่าย รายงานพยายามสร้างภาพว่าการใช้กำลังทางอากาศทำให้เกมเปลี่ยน เพราะมันหมายถึงการกดดันให้หนักขึ้น และหวังผลต่อโครงสร้างหรือเส้นทางมากกว่าการปะทะเฉพาะหน้า ในเรื่องเล่ามีการโยงว่าเป้าหมายสำคัญไม่ใช่แค่ตัวพื้นที่ แต่คือเส้นทาง เพราะหากตัดเส้นทางได้ก็เท่ากับลดความสามารถในการส่งกำลังบำรุง หรือการเคลื่อนย้ายของอีกฝ่าย รายงานจึงพูดถึงภาพของการตัดสะพานหรือการตัดทางในแนวนี้ เพื่อให้คนฟังรับรู้ว่านี่คือการเล่นงานที่โครงสร้าง ไม่ใช่การยิงตอบโต้กันไปมา อีกมุมหนึ่งที่ถูกสอดเข้ามาคือ บทบาทของกำลังทางทะเล หรือการสนับสนุนจากเรือรบ โดยถูกเล่าว่ามีการใช้ไฟสนับสนุนเพื่อกดดันพื้นที่บางส่วน แนวคิดที่สื่อออกมาคือผสานกำลังทั้งภาคพื้นดิน อากาศ และทะเล เพื่อให้แนวตะวันออกกลายเป็นพื้นที่ที่อีกฝ่ายต้องรับแรงกดดันหลายทางพร้อมกัน ความตึงเครียดในแนวนี้จึงถูกเล่าแบบไต่ระดับ เริ่มจากการปะทะเฉพาะจุด แล้วขยายเป็นการเล่นงานเส้นทางและจุดสนับสนุน และเมื่อมีคำว่า F16 กับเรื่องตัดทางเข้ามา ความรู้สึกของผู้ฟังก็จะถูกดึงให้เห็นภาพว่า นี่ไม่ใช่เหตุการณ์เล็ก ๆ แต่เป็นสัญญาณว่ามีความพยายามยกระดับการปฏิบัติการให้เด็ดขาดขึ้น แต่แม้แนวตะวันออกจะถูกเล่าแบบหนักหน่วง รายงานก็ยังทิ้งในว่ายังไม่จบ เพราะเมื่อกดดันจุดหนึ่ง อีกจุดหนึ่งก็ยังเดือด และยังมีพื้นที่ที่ถูกพูดถึงว่าปะทะต่อเนื่อง อย่างเนินสูง และบริเวณใกล้ปราสาทอีกแห่งหนึ่ง ที่ชื่อถูกกล่าวซ้ำหลายครั้ง ในช่วงถัดไปเราจะกลับไปที่แนวปะทะซึ่งยังค้างคาในรายงาน ทั้งชื่อเนินสูงหลายจุด และสัญญาณของอาวุธจรวดที่ถูกพูดถึงบ่อย พร้อมภาพของแรงกดดันที่ยังไม่คลาย แม้จะมีการอ้างยึดได้ในบางพื้นที่ก็ตาม
แม้รายงานจะย้ำว่ามีข่าวดีในบางจุด แต่ภาพรวมของแนวชายแดนในช่วงนี้ถูกเล่าว่ายังไม่ใช่สถานการณ์ที่นิ่ง เพราะยังมีพื้นที่ที่ถูกพูดถึงซ้ำๆว่ายังเดือดและยังต้องระวัง โดยเฉพาะแนวที่เกี่ยวข้องกับเนินสูงหลายจุด และบริเวณใกล้ปราสาทอีกแห่งที่ถูกยกเป็นจุดเสี่ยงหลักของรอบนี้ ชื่อที่ถูกกล่าวถึงบ่อยที่สุดในช่วงนี้ คือปราสาทตาควาย พร้อมกับพื้นที่รอบๆ ที่รายงานพยายามให้เห็นภาพว่าเป็นสนามที่ทั้งสองฝ่ายต่างพยายามกดดันกันแบบไม่ยอมถอยง่าย ๆ ในการเล่ามันถูกอธิบายเป็นพื้นที่ที่มีความสำคัญเชิงยุทธศาสตร์ เพราะเกี่ยวข้องกับการคุมมุมสูง การสังเกตการณ์และการตั้งแนวป้องกัน หากฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งยืนระยะได้ก็จะมีผลต่อจุดอื่นใกล้เคียงทันที ควบคู่ไปกับตาควาย รายงานยังพาไปที่เนินหลายจุดที่ถูกพูดเหมือนเป็นตัวเลขบนแผนที่ แต่ในเรื่องเล่ามันมีความหมายมากกว่าเลข เพราะมันคือจุดสูงที่ทำให้การเคลื่อนกำลังยากขึ้น และทำให้การปะทะมีลักษณะยื้อมากกว่าการจบในครั้งเดียว เนิน 677 ถูกพูดถึงในฐานะพื้นที่ที่ยังมีแรงกดดันต่อเนื่อง และเนิน 745 ถูกโยงเข้ามาเหมือนเป็นอีกหมุดที่ทำให้แนวรบยังตึงอยู่ตลอดแนว ไม่ใช่แค่จุดเดียวโดดๆ สิ่งที่ทำให้ช่วงนี้ฟังแล้วตึง คือรายงานสอดคำว่าจรวดหลายลำกล้อง หรือ BM21 เข้ามาเป็นองค์ประกอบสำคัญ เหมือนเป็นสัญญาณว่าแรงปะทะบางช่วงไม่ได้อยู่ในระดับเบาๆ แต่ถูกเล่าว่ามีการยิงเป็นชุดๆ แล้วอีกฝ่ายตอบโต้กลับทำให้บรรยากาศโดยรอบถูกทำให้เสี่ยงต่อความเสียหายมากขึ้น และในเรื่องเล่ายังพยายามแตะถึงผลกระทบต่อพื้นที่พลเรือนแบบกว้างๆ เพื่อให้คนฟังรู้สึกว่ามันไม่ใช่เรื่องไกลตัว ที่สำคัญ รายงานยังใช้คำอธิบายที่ทำให้ตาควายดูเป็นด่านแข็ง โดยพูดถึงแนวหลุมหลบภัย หรือแนวคูยิงที่ทำไว้แน่นหนาทำให้การผลักดันเข้าไปข้างหน้าไม่ใช่เรื่องง่าย ภาพที่ถูกสร้างคือการปะทะที่ไม่ได้เกิดจากการวิ่งเข้าชนแบบรวดเร็ว แต่เป็นการค่อยๆ ขยับ ค่อยๆ กดดัน และต้องระวังทุกเมตร เพราะพื้นที่ลักษณะนี้สามารถพลิกสถานการณ์ได้ทันทีถ้าพลาด นอกจากนี้รายงานยังโยงชื่อพื้นที่อย่างภูผี เข้ามาในกลุ่มเดียวกัน เหมือนเป็นอีกแนวที่คุมยากและยังต้องจับตา ให้ผู้ฟังรู้สึกว่าแม้จะมีการประกาศความสำเร็จในบางจุด แต่แนวจริง ๆ ยังมีหลายพื้นที่ที่ยังคาอยู่ และสามารถปะทุขึ้นได้ทุกเมื่อ บรรยากาศของช่วงนี้จึงเป็นภาพของแรงกดดันหลายชั้น ชั้น 1 คือข่าวการคุมพื้นที่ที่ถูกประกาศ ชั้น 2 คือแนวที่ยังยื้อกันอยู่ตามเนินและจุดยุทธศาสตร์ และชั้น 3 คือความกังวลว่าเมื่อมีการใช้กำลังหนักขึ้น ไม่ว่าจะเป็นจรวดหรือการยิงตอบโต้เป็นชุด ผลสะเทือนอาจลามออกไปกว้างกว่าเดิม และเมื่อแนวปะทะยังไม่คลาย สิ่งที่ตามมาทันทีคือผลกระทบ ทั้งเรื่องการเดินทาง การปิดเปิดพื้นที่ และสถานการณ์คนที่ติดค้างตามแนวชายแดน ซึ่งถูกยกขึ้นมาเป็นอีกประเด็นใหญ่ในรายงาน ต่อไปเราจะไปที่ภาพผลกระทบเหล่านั้น โดยเฉพาะเรื่องด่านและผู้คนจำนวนมากที่ถูกพูดถึง พร้อมสรุปว่าคืนนี้ควรจับตาอะไรเป็นพิเศษ
นอกจากภาพการปะทะและการชิงพื้นที่ที่ถูกเล่ามาตลอด รายงานยังพาเราไปดูผลกระทบปลายทางที่เกิดขึ้นกับคนทั่วไปทันที เพราะเมื่อแนวชายแดนตึงขึ้น สิ่งแรกที่สะเทือนคือการเดินทาง การค้าชายแดน และความปลอดภัยของผู้คนที่ต้องผ่านเข้าออกตามด่านต่างๆ ประเด็นที่ถูกยกขึ้นมาแรงมาก คือสถานการณ์บริเวณสระแก้ว ฝั่งหน้าด่านไปทางปอยเปตที่มีการพูดถึงคนไทยจำนวนมากติดค้างรอข้ามฝั่ง หลายพันคนกลายเป็นตัวเลขที่ทำให้ผู้ฟังสะดุ้ง เพราะมันหมายถึงความวุ่นวายจริงในชีวิตประจำวัน ไม่ใช่แค่ข่าวบนแผนที่ รายงานเล่าว่า คนจำนวนหนึ่งต้องรอแบบไม่รู้เวลา บางคนกังวลเรื่องการเดินทางกลับ บางคนเป็นแรงงานหรือคนที่มีธุระจำเป็น ซึ่งเมื่อสถานการณ์ยืดเยื้อ ทุกอย่างจะเริ่มกระทบเป็นโดมิโน ตั้งแต่ค่าใช้จ่ายไปจนถึงความเครียดของครอบครัว ในรายงานยังมีการโยงประเด็นแรงกดดันทางจิตวิทยา ว่าการที่มีคนจำนวนมากอยู่ในพื้นที่เสี่ยง อาจทำให้การตัดสินใจของทั้งสองฝ่ายยิ่งละเอียดอ่อนขึ้น เพราะทุกการเคลื่อนไหวจะถูกจับตามอง และทุกข่าวลือจะขยายเร็วมาก บางคนได้ยินคำหนึ่งก็แตกตื่น บางคนแชร์ต่อจนกลายเป็นกระแสทำให้บรรยากาศตามแนวด่านยิ่งตึงโดยไม่จำเป็น จากนั้นน้ำหนักของเรื่องเล่าก็ขยับไปที่สงครามข้อมูล เพราะมีการกล่าวถึงโพสต์ โต้ตอบ และข้อกล่าวหาว่าอีกฝ่ายปล่อยข่าวเท็จ หรือพยายามบิดภาพเหตุการณ์ให้คนเชื่อตามมุมของตัวเอง พอความจริงกับข่าวลือวิ่งแข่งกัน สิ่งที่เกิดขึ้นคือ ผู้ชมต้องระวังมากขึ้น ว่าข่าวไหนคือรายงาน ข่าวไหนคืออารมณ์ ข่าวไหนคือการชี้นำ และนี่คือจุดที่ทำให้ตอนจบของรายงาน พยายามสรุปภาพใหญ่ให้ชัด ว่าคืนนี้มี 3 อย่างที่ควรจับตา 1. คือสถานะของจุดยุทธศาสตร์ที่ถูกอ้างว่าคุมได้แล้ว ว่าจะยืนระยะได้แค่ไหน 2. คือแนวที่ยังยื้อกันอยู่ตามเนินและพื้นที่ใกล้ปราสาทอีกแห่ง ว่าจะมีการประทุเพิ่มหรือผ่อนลง และ 3 คือผลกระทบต่อด่านและประชาชน โดยเฉพาะคนที่ติดค้างตามแนวชายแดน เพราะนั่นคือสัญญาณชัดที่สุดว่าสถานการณ์กำลังไปทิศทางไหน สุดท้าย ถ้าคุณกำลังติดตามข่าวชุดนี้ สิ่งสำคัญคือฟังหลายแหล่ง เปรียบเทียบข้อมูล และแยกรายงานเหตุการณ์ออกจากถ้อยคำปลุกอารมณ์ให้ชัด เพราะในสถานการณ์ตึงเครียด ข่าวหนึ่งประโยคอาจทำให้คนทั้งแนวชายแดนกระเพื่อมได้ทันที คืนนี้เราจะติดตามต่อว่าหลังจากคำว่าคุมได้100%แล้ว แนวรบจะนิ่งลงหรือจะร้อนขึ้นกว่าเดิม และถ้ามีความคืบหน้าสำคัญเมื่อไหร่ ผมจะสรุปให้ทันทีในอัปเดตถัดไป